จงล้อมรั้วครอบครัวด้วยความรัก ให้ประจักษ์พลังรักที่ยิ่งใหญ่ ใช้พระธรรมนำครอบครัวให้ก้าวไกล ค้ำชูใจทุกชีวิตมั่นคงเอ่ย
คริสตจักรใจสมานร่วมกับวิทยุชุมชน New Life Radio เสนอรายการพลังใจครอบครัว สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพผมบุญชาอิทธิเวช
สวัสดีค่ะ ดิฉันเสาวลักษณ์อิทธิเวชนะคะ เรากลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้ง ในรายการพลังใจครอบครัว ทางสถานีวิทยุชุมชน New Life Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ เรามีความปรารถนานะคะ ที่อยากจะสร้างสรรค์และช่วยเหลือครอบครัวในสังคม ให้มีกำลังใจเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เข้มแข็งและมีความสุขนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง พ่อครับ พ่ออยู่ไหน ก่อนอื่นนะคะ ขอเชิญรับฟังเพลงสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
พระองค์ผู้ทรงงามเลิศเราขอเธอทูลบูชา ถวายใจและชีวา พระองค์ผู้ทรงเที่ยงธรรมโปรดนำทุกวันเวลา จะขอติดตาม
พระองค์ผู้ทรงงามเลิศเราขอเทิดทูนบูชาถวายใจและชีวา พระองค์ผู้ทรงเที่ยงธรรม โปรดนำทุกวันเวลา จะขอติดตาม ติดตามไป ทั้งครอบครัวจะปรนนิบัติพระองค์ด้วยใจยำเกรง และรักษา ชีวิต ให้เป็นที่พอพระทัย ติดตามไป ทั้งครอบครัวจะปรนนิบัติพระองค์ด้วยใจยินดี และสัตย์ซื่อ ตลอดไป ติดตามไป ทั้งครอบครัวจะปรนนิบัติพระองค์ด้วยใจยำเกรง และรักษา ชีวิต ให้เป็นที่พอพระทัย ติดตามไป ทั้งครอบครัวจะปรนนิบัติพระองค์ด้วยใจยินดี และสัตย์ซื่อ ตลอดไป
คุณผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง พ่อครับ พ่ออยู่ไหน คุณผู้ฟังครับ ครอบครัวใดก็ตามที่ขาดความเป็นพ่อ ครอบครัวนั้นย่อมขาดความรักที่มั่นคง ขาดเข็มทิศและขาดกำลังใจในชีวิตของครอบครัว ดังนั้นขอให้คุณพ่อทั้งหลายนะครับ จงเป็นพ่อที่ควรจะเป็น และเป็นแบบอย่างที่ดีในครอบครัว แต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะครับ เราจะเห็นประกาศเด็กหาย แต่ปัจจุบันนี้ เด็กก็ประกาศพ่อหาย คือความเป็นพ่อได้หายไปจากบ้านนั่นเองครับ ปัญหาการขาดความเป็นพ่อในครอบครัวสมัยนี้ เป็นต้นตอของปัญหาสังคมสารพัดชนิด ไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติด ปัญหาเรื่องเพศสัมพันธ์ ลูกที่โตขึ้นมาเป็นกระเทย เป็นตุ๊ด ลูกที่ไม่รับผิดชอบต่อชีวิตของตนเองและของผู้อื่นและปัญหาการฆ่าตัวตายของเด็กวัยรุ่น ปัญหาเด็กวัยรุ่นหนีออกจากบ้าน เหล่านี้เป็นต้นนะครับ นอกจากปัญหาการหย่าร้างที่ทำให้เด็กต้องอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่เพียงฝ่ายเดียว ซึ่งปัจจุบันนี้มีมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับของประเทศไทย หรือประมาณมากกว่าหนึ่งล้านคน ยังมีครอบครัวมากมายนะครับที่พ่อแม่อยู่ด้วยกัน แต่ความเป็นพ่อของผู้ชายได้ขาดหายไปจากชีวิตครอบครัว แม้ว่าพ่อจะอยู่ในบ้านก็จริง แต่อิทธิพลของความเป็นพ่อเกือบไม่มีหลงเหลืออยู่เลยนะครับ ความเป็นพ่อนั้นมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตในชีวิตของลูกๆมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ตาม เด็กทุกคนจำเป็นต้องมีพ่อเป็นเสาหลัก ที่ยึดในครอบครัว ยึดในชีวิต ขณะที่กำลังเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับ เด็กผู้ชายต้องการพ่อเป็นแบบอย่าง ในการเจริญเติบโตเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์ที่เขาควรจะเป็น และเด็กผู้หญิงก็ต้องการพ่อเพื่อเป็นการเรียนรู้จากผู้ชาย และเรียนรู้ที่จะมีความสัมพันธ์กับผู้ชายอย่างถูกต้องนะครับ ในครอบครัวที่ขาดพ่อหรือขาดความเป็นพ่อ ลูกชายและลูกสาวก็จะเกิดความสับสน ทั้งความคิดและอารมณ์และความสัมพันธ์ต่อสังคม ก็จะขาดที่ยึดที่พิงนะครับ จึงทำให้เด็กเจริญเติบโตขึ้นในบรรยากาศของความว้าวุ่น มีความสับสนและปราศจากความมั่นคงในส่วนแห่งชีวิตของเขานะครับ เด็กจะขาดมาตรฐานและความสมดุลของชีวิตครอบครัว ซึ่งเป็นแหล่งปลูกฝัง เป็นที่เสริมสร้างและบำรุงเลี้ยง และปรับปรุงแก้ไขความเป็นมนุษย์ของเขา ให้เป็นบุคคลที่สามารถดำเนินชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม เมื่อคนเราขาดสิ่งจำเป็นในการเสริมสร้างความเป็นคนแล้ว เราก็จะได้คนที่มีความบกพร่อง มีปัญหา ซึ่งจะนำภัยมาสู่ชีวิตส่วนตัวและมาสู่ครอบครัวนะครับ และกระทบไปสู่สังคมโดยทั่วไปด้วย ปัญหาการขาดพ่อหรือการหย่าร้าง ซึ่งเกิดจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีของพ่อแม่ หรือว่าการตายจากไปของพ่อหรือแม่ก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ ที่เราจะต้องแก้ไขและหาสิ่งที่จะมาเสริมช่วยให้เด็กอยู่ได้ แม้ว่ามีพ่อหรือแม่เพียงฝ่ายเดียว ในตอนนี้เราจะมาพิจารณาถึงปัญหาในครอบครัวที่มีพ่ออยู่ แต่พ่อไม่ได้ทำหน้าที่หรือแสดงบทบาทของความเป็นพ่อที่แท้จริงนะครับ
คุณผู้ฟังคะ ความเป็นพ่อ การที่จะเป็นพ่อ เป็นบุคคลที่สำคัญมากนะคะ นอกจากคุณพ่อจะให้กำเนิดแก่บุตร และหาสิ่งจำเป็นในการยังชีพ ให้ความสะดวกสบาย ให้โอกาสในการศึกษาแก่ลูกๆแล้วนะคะ ยังมีอีกหลายสิ่งที่พ่อจำเป็นต้องให้แก่ครอบครัวด้วยนะคะ เพื่อครอบครัวจะได้ประสบกับความสุขและความเจริญที่สมบูรณ์แบบ คือเป็นสุขและเจริญทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สติปัญญา และการเข้าสังคมนะคะ ขอให้เรามาพิจารณาดูว่าครอบครัวคาดหวังสิ่งใดจากคุณพ่อบ้างนะคะ นอกจากปัจจัยในการดำเนินชีวิตที่กล่าวไว้แล้วนะคะ ครอบครัวยังต้องการสิ่งต่อไปนี้จากคุณพ่ออีกค่ะ ประการแรกนะคะ ครอบครัวต้องการความรักและความเอาใจใส่จากคุณพ่อ หลายหลายคนเข้าใจผิดว่าความรักและความใกล้ชิดของคุณพ่อที่มีต่อลูกๆนั้นไม่สำคัญเท่ากับของคุณแม่ แท้ที่จริงความใกล้ชิดจากทั้งพ่อและแม่ก็สำคัญและจำเป็นเท่าๆกันนะคะ แต่เป็นเพราะว่าผู้ที่เป็นพ่อส่วนมากไม่ค่อยจะแสดงออกหรือให้ความสนใจในเรื่องนี้เหมือนกับคุณแม่สำหรับเด็กในช่วงที่เป็นทารกนะคะ เขาไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าผู้ที่ดูแลป้อนนมกล่อมให้เขานอนเป็นใครนะคะ เด็กทารกจะตอบสนองต่อผู้ที่สนองตอบผู้ที่เป็นพ่อหรือแม่ก็ได้นะคะ เป็นต้นว่าการถูกต้องสัมผัสของคุณแม่มีความนิ่มนวล น้ำเสียงของคุณแม่อบอุ่น ถ้ายิ่งคุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมของตนเองแล้วนะคะ ก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์แตกต่างกันไปกว่าผู้ที่เป็นคุณพ่อ การสัมผัสของคุณพ่ออาจจะแข็งแกร่งและมั่นคง ทั้งน้ำเสียงก็แตกต่างจากคุณแม่ พูดง่ายๆก็คือว่าคุณแม่ให้ความนิ่มนวลและอบอุ่น แต่คุณพ่อให้ความเข้มแข็งและมั่นคง ฉะนั้นความรักทั้งของคุณพ่อและคุณแม่มีความสำคัญและจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของเด็กมากนะคะ ถ้าขาดความรักจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เด็กก็เติบโตโดยขาดความสมดุลในชีวิตของเขาตลอดไป ประการที่สองนะคะ ความมีวินัยและขอบเขตเพื่อการเจริญเติบโตของลูกนะคะ ลูกที่ไม่มีพ่อหรือเด็กเหลือขอ เป็นคำประณามที่ใช้กับเด็กที่ไม่มีวินัย และไม่รู้จักขอบเขตของความเป็นเด็ก ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ฉะนั้นหน้าที่และความรับผิดชอบที่สำคัญอีกประการหนึ่งของคุณพ่อนะคะ ก็คือการอบรมสั่งสอนลูกให้อยู่ในขอบเขตวินัย และสอนให้เขาอยู่ในขอบเขตแห่งเสรีภาพที่เด็กควรจะได้รับตามวัยและความสามารถในการตัดสินใจและรับผิดชอบตามความเหมาะสมที่คุณพ่อหยิบยื่นให้นะคะ เด็กที่ปราศจากวินัยและขอบเขตในการดำเนินชีวิต เขาจะมีแต่ความไม่แน่ใจ มีความกลัว ความสับสน รวมทั้งขาดความมั่นคงในชีวิต ฉะนั้นทำให้เด็กตัดสินใจผิดๆและปราศจากความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่เกิดจากการตัดสินใจของเขาเอง คุณผู้ฟังคะ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้กล่าวถึงคุณลักษณะของพ่อที่เป็นผู้ปกครองดูแลครอบครัวไว้ดังนี้นะคะ พ่อที่เป็นผู้ปกครองดูแลนั้นต้องเป็นคนที่ดีพร้อมไม่มีใครติได้เป็นสามีของหญิงคนเดียวเป็นคนรู้จักประมาณตนมีสติสัมปชัญญะเป็นคนสง่าเรียบร้อยมีอัธยาศัยรับแขกดี เหมาะที่จะเป็นครูไม่ดื่มสุรามึนเมาไม่เป็นนักเลงหัวไม้แต่เป็นคนสุภาพไม่เป็นคนชอบทะเลาะวิวาทไม่เป็นคนเห็นแก่เงินต้องเป็นคนครอบครองบ้านเรือนของตนได้ดีอบรมบุตรธิดาของตนให้อยู่ในโอวาทมีวินัยและมีใจนอบน้อมนะคะหากคุณผู้ฟังมีลักษณะเป็นพ่อที่ดีดังกล่าวนี้นะคะก็เชื่อแน่ว่าครอบครัวและลูกๆของคุณจะมีความมั่นคงมีความอบอุ่นใจและมีพัฒนาการที่ดีทีเดียวค่ะ ตอนนี้พักฟังเพลงสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ
หากจะรักจงรักอย่างสุดใจ ไม่จำสิ่งผิด ให้จิตคืนคม รักที่เคยชม คงไม่ต้องช้ำตรอมตรม พิรมใจพักรักไม่จืดจางให้ห่างหาย หากจะรักความรักย่อมอดทนนาน เหมือนดังไม้บาน รับรุ่งอรุณกาล แม้มีเมฆิน เมฆหมอกพายุทุกทน ก็ยังยืนต้นมีความหวังรับตะวันมา เมื่อรักยังชื่น โลกก็รื่นรม แต่เมื่อรักคมต้องอกตรมอยู่เพียงผู้เดียวแต่รักพระองค์ มั่นคงแน่นอนเหมือนดังอักษรที่จารึกไว้ชั่วนิรันดร หากจะรักจง รักอย่างพระเยซู ผู้พลีชีวิตบนที่บูชา แม้วันเวลา นานนานผ่านพ้นเพียงใด ทรงไม่แปรผันดังรักโลกนี้ที่รวนเร เมื่อรักยังชื่น โลกก็เริงรม
แต่เมื่อรักคงต้องอบรมอยู่เพียงผู้เดียว แต่รักพระองค์ มั่นคงแน่นอน เหมือนดังอักษรที่จารึกไว้ชั่วนิรันดร หากจะรักจงรักอย่างพระเยซู ผู้พลีชีวิตบนที่บูชา แม้วันเวลา เนิ่นนานผ่านพ้นเพียงใด ทรงไม่แปรผันดังรักโลกนี้ที่รวนเร
คุณผู้ฟังที่เคารพครับเรากำลังพูดคุยกันในหัวข้อพ่อครับพ่ออยู่ไหน สำหรับคุณพ่อที่สนใจและรักครอบครัวนั้นมีความจริงบางประการนะครับที่คุณพ่อควรจะรับทราบดังต่อไปนี้ประการแรกก็คือ ผู้ที่เป็นพ่อควรจะตระหนักถึงสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงในครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของลูกๆเป็นการสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเด็กที่จะรู้ว่าคุณพ่อของเขานั้นตระหนักและสนใจในเรื่องการเจริญเติบโตของเขาอยู่เสมอ ดังนั้นนะครับผู้ที่เป็นพ่อควรจะเอาใจใส่ลูกๆของตนในเรื่องการพัฒนาการและการเจริญเติบโตด้านร่างกายด้านอารมณ์สติปัญญาคำพูดและความสัมพันธ์กับสังคมนะครับ เพื่อที่ลูกจะเติบโตขึ้นและรู้จักสื่อสัมพันธ์และเข้าหาผู้อื่นได้อย่างถูกต้องตามที่ควรจะเป็นและถ้าเราเริ่มฝึกลูกตั้งแต่ยังเล็กๆเมื่อเขาโตขึ้นก็จะเป็นการง่ายที่เราจะสื่อสัมพันธ์กับเขาได้ในทุกๆเรื่องนะครับ ประการที่สองก็คือ คุณพ่อทุกคนนะครับควรจะตระหนักอยู่เสมอว่าตนเองก็เป็นเพียงมนุษย์ ย่อมมีความจำกัดและบกพร่องในหน้าที่ของการเป็นพ่ออยู่บ้างอย่าเป็นคุณพ่อที่ใส่หน้ากาก และไม่ยอมรับกับลูกๆว่าตนเองก็ไม่มีคำตอบในทุกเรื่องและทุกปัญหาถ้าเราผิดก็ควรยอมรับผิดและขอโทษต่อลูกนะครับ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกว่าลูกก็ควรจะเป็นคนจริงและกล้ารับผิดและกล้าที่จะเผชิญความจริงเกี่ยวกับตัวเองเสมอ ประการที่สามนะครับ ความจริงที่คุณพ่อควรจะตระหนักก็คือพ่อนั้นต้องเป็นผู้นำของครอบครัว ครอบครัวจำเป็นต้องมีผู้นำ และคุณพ่อเป็นผู้ที่อยู่ในตำแหน่งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ และสมาชิกในครอบครัวเองก็ต้องการให้คุณพ่อนำพวกเขาไปในทิศทางที่ถูกต้องและดีที่สุด ความเป็นผู้นำของคุณพ่อนั้นจะช่วยในการพัฒนาการเจริญเติบโตของลูกๆในทุกๆด้าน เช่นในด้านความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ความสัมพันธ์ต่อคนที่อยู่รอบข้าง การให้ความสำคัญในด้านจริยธรรม ความสัตย์ซื่อ และรู้จักตั้งค่านิยมและการแยกแยะความสำคัญก่อนหลังในการดำเนินชีวิต ยิ่งกว่านั้นนะครับ คุณพ่อควรจะเป็นแบบอย่างในชีวิตที่ดีในด้านความเชื่อ หมายถึงความเชื่อในพระเจ้านะครับ ความจริงประการที่สี่ก็คือ คุณพ่อต้องมีความพร้อมและมีเวลาให้กับครอบครัวเมื่อลูกๆต้องการพ่อนะครับ ปัญหามากมายที่ควรจะหลีกเลี่ยงได้หรือแก้ไขได้ ถ้าคุณเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัว หรือเอาแต่การงานมาเป็นใหญ่แล้ว ครอบครัวก็ย่อมถูกทอดทิ้ง และจะเผชิญกับปัญหาสารพัดนะครับ คุณพ่อที่จะนำครอบครัวไปได้ดีนั้น จะต้องจัดเวลาและให้ความสนใจต่อปัญหาและความต้องการส่วนตัวของสมาชิกแต่ละคนในครอบครัวด้วยนะครับ แม้ว่าคุณพ่ออาจจะช่วยไม่ได้ทุกเรื่องทุกอย่าง แต่การที่ให้ความสนใจของคุณพ่อที่มีต่อลูกๆ และให้ลูกรู้อยู่เสมอว่าพ่อนั้นอยู่เคียงข้าง ลูกก็จะเกิดความอบอุ่นใจ มีความพอใจในความรักและความสนใจที่ได้รับจากคุณพ่อนะครับ ความจริงประการที่ห้าก็คือ คุณพ่อต้องให้ตัวเองแก่ครอบครัว คุณผู้ฟังครับ มีคุณพ่อมากมายเข้าใจผิดว่า หน้าที่ของผู้ที่เป็นพ่อก็คือ หาเงินหาทองเพื่อซื้อสิ่งของที่ครอบครัวต้องการเท่านั้น แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับ ครอบครัวต้องการเวลาและต้องการตัวของคุณพ่อมากกว่าสิ่งใด เช่นต้องการคุณพ่อที่จะมาเล่นกับลูกๆ พาลูกๆออกไปเที่ยวข้างนอกบ้าง ไปร่วมกิจกรรมกับลูกๆที่โรงเรียนบ้าง หรือพาลูกไปดูกีฬาต่างๆด้วยกัน บางครั้งลูกๆอยากจะให้คุณพ่อช่วยสอนทำการบ้าน หรือให้ช่วยพาลูกๆไปหาหมอเมื่อตอนเจ็บป่วยนะครับ ตอนนี้พักฟังเพลงสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับ คุณผู้ฟังครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับวันนี้ที่เราได้พูดคุยกันในหัวข้อพ่อครับพ่ออยู่ไหน อยากจะขอกล่าวย้ำนะครับว่าครอบครัวใดที่ขาดความเป็นพ่อ ครอบครัวนั้นย่อมขาดความรักที่มั่นคง ขาดเข็มทิศและขาดกำลังใจในชีวิตของครอบครัว ดังนั้นนะครับขอให้คุณพ่อทั้งหลายจงตระหนักถึงหน้าที่และบทบาทของคำว่าเป็นพ่อที่ควรจะเป็นและเป็นพ่อที่ดีและเป็นแบบอย่างแก่ครอบครัวด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับอย่าลืมว่าพ่อนั้นควรจะต้องให้ความรักให้ความอบอุ่นแก่คนในครอบครัว และพ่อนั้นจะต้องตระหนักถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของความเป็นพ่อให้ดีนะครับ เพื่อครอบครัวของเรานั้นจะมีความอบอุ่นและมีความสุขนะครับพ่อจะต้องเป็นผู้นำของครอบครัวและมีความพร้อมและมีเวลาให้กับสมาชิกในครอบครัวเสมอนะครับคุณพ่อเองจะต้องพร้อมที่จะให้ความรู้ความเข้าใจแก่ลูกๆตามที่เหมาะที่ควรเพื่อที่จะสร้างและพัฒนาลูกๆให้เติบโตขึ้นมาอย่างมีศักยภาพและเป็นลูกที่ดีต่อไปนะครับวันนี้อยากจะขอให้คุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับได้สนใจและเอาใจใส่ในฐานะผู้ที่เป็นพ่อนั้นจะต้องเป็นต้นแบบของชีวิตและมีครอบครัวที่ดีนะครับสร้างครอบครัวให้มีจริยธรรมเป็นครอบครัวที่มีความสุขอย่างแท้จริงนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ อยากจะขอเรียนให้ผู้ฟังที่เคารพทุกท่านทราบว่ารายการพลังใจครอบครัวของเรานะครับจะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกทางสถานีวิทยุชุมชน New Life Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะใดๆหรือต้องการปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวก็สามารถติดต่อเข้ามายังรายการของเราได้นะครับโดยเขียนจดหมายถึงรายการพลังใจครอบครัวเลขที่สามศูนย์เจ็ดรามคำแหงหกสิบแปดหัวหมากเขตบางกะปิ กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ หรือจะโทรศัพท์ก็ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ ต่อ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด อีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ ต่อ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยพระพรแก่คุณผู้ฟังทุกท่านให้มีครอบครัวที่เข้มแข็งอบอุ่นเป็นครอบครัวที่มีกำลังใจมีความสุขมีความมั่นคงตลอดไปนะครับ เราทั้งสองต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ